สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกียงเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณออกครับ
เลยครับผมเช้าวันจันทร์วันนี้
เช้าวันจันทร์ก็พ็อกเก็ตบุ๊กเล่มใหม่นะครับเพิ่งออกมาก็เป็นการรวบรวมนะครับ50 โมเมนต์สำคัญในโลกลูกหนังนะครับ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นอังกฤษคว้าแชมป์โลกนะครับเป็นเรื่องซีดานหัวโขกเป็นเรื่องการซื้อสโมสรหรือว่าการได้แชมป์ก็ตามแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้แปลกหรอกที่มันแปลกคืออันสุดท้ายที่มันติดเข้ามาในอันที่50เลยคือ VAR
VR
คือเขาเรียกว่า VAR เนี่ยกลายเป็นโมเมนต์สำคัญในโลกฟุตบอลนะครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
เป็นโมเมนต์สำคัญ
มากมายหลายอย่าง คือดูไปดูมาเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยกลายเป็นอันเดียวเลยครับที่ติดเข้ามาอันสุดท้ายอันดับที่50
แต่ก็แปลกนะแมนยูที่ตกรอบมิดเดิลสโบรไปเนี่ย ลูกตีเสมอของมิดเดิลสโบรแฮนด์บอลนะ
แฮนด์บอล
แฮน <laughs> คนที่ส่งอะแฮนนะ ใช่ไหมตอนจับบอลในเขตโทษนะ
แล้วทำไมไม่ใช้ VAR
เนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกมาก
แปลกมากนะ
อืม
คือมันแฮนด์บอลชัดๆเลยแบบ อย่างเงี้ย VAR อย่างที่พี่กนกบอกคือไม่ใช้
ไม่ใช้
หรือว่ายังไง FA ครับไม่ใช้พรีเมียร์ลีกใช้อย่างนี้เหรอคือมันก็ไม่ควรเนาะ
แต่ FA คัพก็ใช้ไม่ใช่เหรอ
มันก็ควรจะใช้ทั้งหมดน่ะ
ก็ใช้
ใช้ FA คัพก็ใช้
กรรมการก็ไม่ตรวจอะไรเลยแบบ
ไม่ขอดู VAR
มันเลยกลายเป็นว่าตอนนี้เกมต่างๆเนี่ย VAR จะถูกใช้ไม่ถูกใช้เนี่ยบางทีกรรมการก็เป็นตัวที่ชี้ขาด
ใช่
นะครับ
ใช่ ก็เป็นหนึ่งในโมเมนต์สำคัญของโลกฟุตบอล
ที่เปลี่ยนเลยเล่มเนี่ยเดี๋ยวยังไงทั้งปีนี้นะครับผมจะเอามาเล่า
ดีนะ แล้ว
ทีละตอนทีละสัปดาห์ว่ามีตั้งแต่อันที่1เลยครับสรุปไว้ดีมากนะครับแล้วก็ขายดีมาก นะครับก็ถ้า
อันนี้หนังสือใหม่เลยหนังสือเก่า
หนังสือใหม่เลยครับ
หนังสือใหม่
ซื้อมาถึงซื้อมา2เล่มเลยเพราะว่ากลัวหาย
อ๋อ
จะไว้ที่บ้านเล่มนึงก็เอามาไว้ที่ออฟฟิศเล่มหนึ่งแล้วก็เปิดทุกวันวันละหัวข้อ
อืมอืม
ติดตามดูนะครับ
อืม
เช้ากีฬาเข้ม